สวัสดีค่ะร้านร้านเราเนี่ยจะเป็นลาวนะคะ จากเขาใหญ่ค่ะ เออเชิญชวนมาร้านเป็นลาวนะคะ น้ำพริก น้ำพริกมันมันกุ้งนะคะ แล้วก็น้ำพริกปลาย่างนะคะ อันนี้จะเป็นเซตเจ็ดสิบบาทนะคะ ส่วนเอ่อน้ำพริกนรกกุ้งเนี่ยค่ะสามสิบห้าสามกระปุกหนึ่งร้อยบาทนะคะ ส่วนน้ำน้ำผัดหมี่โคราชนะคะขวดละเจ็ดสิบนะคะ ผัดได้หนึ่งขวดต่อเส้นหมี่นี้สี่ห่อนะคะ เอ่อแล้วก็น้ำยำปลาร้าปรุงสำเร็จรูปมานะคะ เราผัดเราทำยำได้เลยค่ะ signature ของร้านนะคะ คืออันนี้น้ำน้ำตำหลวงพระบางนะคะร้านเราจะมีส่วนผสมหนึ่งน้ำกะปินะคะสองปลาร้าค่ะ แล้วถ้าลูกค้าจะไปทำก็จะเป็นใส่ตำกับ มะเขือเปรี้ยวค่ะ แล้วก็ใส่น้ำนี้ไปเลยค่ะ จะอร่อยมากเลยค่ะ ส่วนที่สองนะคะมิสเตอร์ของร้านเลยค่ะ คือปลาร้าปรุงนะคะ ถ้าลูกค้าจะไปตำคือตำปลาร้าปูปลาร้าหรือว่าตำปลาร้านี่ก็ได้ค่ะ